ผมประเสริฐ บุญประสพเป็นนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจผมให้มาเป็นนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีทำงานดูแลรับใช้ พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับผมตระหนักว่าภารกิจของเทศบาล เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่พ่อแม่พี่น้องมีปัญหา เรื่องโควิด -19 นะครับ ผม ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ก็คืออสม.และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านและขอบคุณไปถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ ตลอดจนคณะจิตอาสาที่เราได้ร่วมกันทำงานมาโดยตลอดนะครับนำเรียนนะครับว่าพวกเราไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้อยู่นิ่งเฉยวันนี้ผมก็เลยมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อที่จะให้ได้รับทราบว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปในขั้นตอนวันนี้ผมอยากจะชี้แจงกับชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับว่า เมื่อมีการตรวจพบนะครับ ว่าเป็นผู้มีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับเขาก็จะมารับตัวส่งโรงพยาบาลนะครับในขณะที่หน้าที่ของเทศบาลก็คือ จะต้องไปช่วย พ่นยาและก็ดูแลคนที่ยังเหลือซึ่ง ถือว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ในการนี้นะครับผมกับทางเทศบาลได้เตรียมนะครับถุงยังชีพได้เตรียม ยาเพื่อที่จะ ให้ คนที่มีความเสี่ยงสูงที่อยู่ที่บ้านนะครับต้องอยู่ที่บ้านนะครับได้ดูแลตัวเอง บางบ้านห้องมีน้อยนะครับต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับก็จำเป็นที่จะต้องแยกมา เราจะใช้โรงแรมตาปีนะครับเป็นโรงแรมที่จะนำผู้เสี่ยงสูงมาไว้ในกรณีที่ ในแต่ละบ้านไม่พร้อมที่จะให้ คนที่เสี่ยงสูงเนี่ยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะครับสบายใจว่าพวกเราทำงานและทำงานในเชิงรุกเราก็ต้องเตรียมความพร้อมของบุคลากรเตรียมความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมเราถึงจะลงไปทำ เราจะมาร่วมกันต่อสู้ กับโควิดไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผม ใคร่นำเรียนพี่น้องก็คือ ให้ทุกท่านนะครับ ดูแลตัวเอง สวมแมสล้างมือนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะอยู่ห่างนะครับ รักษาตัวเองสธเองนะครับ รองนายกเองก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ เอาตัวเองเข้าไปช่วยเสี่ยง ผมถือว่าเสี่ยง เพราะว่า พวกเรานะครับไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการ ต่อสู้กับโควิด แต่ก็โชคดีที่พวกเรานะครับ ศึกษาและก็มีความรู้อยู่บ้าง ผมจะพยายามไล่งานนะครับ โดยวิธีการมอบหมายงานนะครับ อาจจะไม่เห็นผม แต่ว่ามั่นใจครับว่างานเดินนะครับ ผมพยายามที่จะดูนะครับ ดูให้ครอบคลุม คือถ้าทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีทางที่เราจะดูได้ครอบคลุม เพราะฉะนั้น ผมพยายามมอบงานแล้วก็ติดตามงานนะครับ งานในทุกด้านก็จะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เพื่อความสุขของชาวเทศบาลและลูกหลานของเราในอนาคตครับผมขอบคุณมากครับ